ชาดารินบำรุงปอดนะคะ ตัวนี้นะ ช่วยเรื่องอาการภูมิแพ้นะคะ ภูมิแพ้หอบหืดเหนื่อยง่ายนะคะ เป็นหวัดจามบ่อยนะคะ ไอเยอะไอเรื้อรังไอแห้งไอมีเสมหะนะคะ รู้สึกทางเดินหายใจไม่ดีนะคะ หายใจติดติดขัดขัดๆนะคะ หายใจไม่เต็มปอด หรือปอดกำลังติดเชื้ออยู่ติด มีอาการลองนะคะ เอาไปดื่มเลยค่ะ รับรองว่าอาการดีขึ้นนะคะ หรือว่าใครที่สูบบุหรี่หนักเจอฝุ่นควันมลพิษเยอะนะคะ เราต้องดีท็อกลำดีท็อกปอดของเราให้แข็งแรงให้สะอาดไว้ ไม่เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปอดนะคะ ดื่มเสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสนะคะ ตัวนี้มีติดบ้านกันไว้เลยจ้า ดื่มได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ทุกคนเด็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุดื่มได้หมดเลยนะคะ เด็กแนะนำตั้งแต่สี่ขวบขึ้นไปนะคะ ดื่มได้เลยหนึ่งห่อนะคะหนึ่งห่อบรรจุสิบซองชา หนึ่งซองชาเนี่ยเติมอาแช่น้ำร้อนนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ ถ้าลูกค้าจะแช่แช่ไว้นานกว่านั้นก็ได้นะคะ ก็คือแบบว่าดื่มจิบดื่มได้บ่อยๆเลยนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบความหวานนะคะ ความหวานนี่คือจากหญ้าหวานนะทุกคน คือเขาจะมีความหอมของใบเตยนิดๆนะคะ แล้วก็จะมีความหวานจากหญ้าหวาน ลูกค้าที่ไม่ชอบความหวานนะคะ สามารถที่จะตักซองชาออกได้นะคะ พอออกสีออกกลิ่นแล้วเนี่ย ก็ตักซองชาออกแล้วก็ดื่มได้เลยค่ะหนึ่งซองชาเติมน้ำร้อนซ้ำได้อีกหนึ่งรอบนะคะ ช่วงที่มีอาการดื่มไปเลยวันละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ หรือว่าจิบดื่มได้บ่อยๆเลย ดื่มอุ่นๆยิ่งเห็นผลได้ดีนะคะ